Five, four, three, two, one.
เราจะเห็นได้ว่าสตาร์ทอัพที่ผ่านมาของโลกนะครับ เราจะเห็นบริษัทใหญ่ ๆ อย่างเช่น บริษัท Apple บริษัท Google หรือแม้กระทั่งบริษัท Tesla เริ่มต้นมาจากสตาร์ทอัพทั้งนั้น สำคัญคือเราต้องสร้าง Ecosystem ที่จะทำให้เอื้อต่อสตาร์ทอัพต่างๆ เมื่อมีไอเดียแล้วเราก็ต้องหาทุนเพื่อจะสนับสนุน
ในส่วนของภาครัฐเนี่ยครับเป็นแรงผลักดันที่สำคัญเลยนะครับ ประเทศชาติจำเป็นที่จะต้องมีผู้นำที่ต้องเข้ามาขับเคลื่อนนโยบายทางด้านนี้
ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมว่าเราส่งเสริมไม่ใช่เฉพาะเรื่องของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ วิสาหกิจชุมชน SME หรือว่า ธุรกิจทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่ แต่ว่าเรามองถึงคนรุ่นใหม่อย่างท่าน นักธุรกิจที่คิดใหม่ๆนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจของเรามันต้องมีความใหม่มีความหมุนไปเรื่อยๆนะครับ
งาน Startup Connect ในวันนี้นะครับ เราได้ทำการฟูมฟักตัว Startup มาทั้ง 5 ปีแล้วนะครับ มีกระบวนการบ่มเพาะ มีกระบวนการการ incubation นะจนได้ผู้ประกอบการที่เก่งๆ มากความสามารถ แล้วก็มีความฝันในการทำธุรกิจมามากมาย ในปีนี้เนื่องจากเป็นปีที่ 5 ทางกระทรวงของเราได้ต่อยอดงาน พาเหล่า Startup เอามาเจอกับผู้ที่อยากจะร่วมลงทุนนะครับ วันนี้เราได้คัดเลือก Startup นะครับมาทั้งหมดเนี่ย6ทีมด้วยกัน แล้วก็นำ6ทีมเนี่ยมา pitch เพื่อที่จะให้ทางนักลงทุนหรือว่าตัว fund นะครับตัว VC ต่างๆเนี่ยมาคัดเลือกว่าจะร่วมทุนกับ บริษัทไหนบ้าง
Five, four, three, two, one.
ผลิตภัณฑ์ของผมเราเรียกว่า Beating Heart in the Box เป็นอุปกรณ์เก็บหัวใจในขณะเต้น ถูกใช้ในระหว่างผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจนะครับ จะช่วยเก็บรักษาหัวใจเนี่ยให้มันแบบเต้นอยู่ได้ในระหว่างการขนส่งระหว่างโรงพยาบาลกับโรงพยาบาลครับเรียกว่าเป็น Health Tech Innovation นะครับทำเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์หลาย ๆ เรื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งของบริษัทนะครับผม
Three, two, one. Begin.
เป็น Startup ซึ่งทำเรื่องของ Risk Management Digital Platform นะครับ เป็นแพลตฟอร์มในการบริหารภาคการเกษตรขนาดใหญ่ครับผม คนใช้เนี่ยจะเป็นเจ้าของกิจการรายใหญ่ เขาจะมีคนที่เขาต้องดูแลเป็นเกษตรกรนะครับ ประมาณเป็นหมื่นๆราย จากแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่า การเข้าถึงข้อมูลเป็นหมื่นๆรายด้วยเสี้ยววินาทีมันทำไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาสามารถที่จะดึงข้อมูลภายในเวลาเสี้ยววินาที ผ่านการใช้มือถือครับตัวแพลตฟอร์มเนี้ยมันก็จะใส่ข้อมูลไว้ให้นะครับ ช่วยประหยัดเวลาให้กับเจ้าของกิจการ สามารถรู้ทันทีเลยครับว่าตอนนี้เรามี supply เท่าไหร่นะครับแล้วต้องบริหาร supply ยังไง แล้วการเก็บเกี่ยวทำยังไงถึงจะได้ผลผลิตดีที่สุดครับผม
5, 4, 3, 2, 1.
บริษัทดำเนินการทางด้านระบบ AI Command Center วินิจฉัยปัญหาการสูญเสียพลังงานแบบอัจฉริยะให้กับอาคารพาณิชย์และโรงงานในประเทศไทยครับ Product ที่เข้ามา pitching คือระบบ AI Command Center and Optimization Control นะครับ คือระบบอัจฉริยะที่ทำการเชื่อมต่อข้อมูลเข้ากับระบบอาคารอัตโนมัติเดิมของโรงงานของอาคารนะครับ แล้วก็หรือเราสามารถเพิ่มเติมใส่ระบบ IoT ของ TAE เองเนี่ยเข้าไปและสามารถที่จะทำการวินิจฉัยปัญหาแบบอัตโนมัติ นั่นคือส่วนของแพ็กเกจที่ 1 ส่วนแพ็กเกจที่2เนี่ยเราสามารถที่จะทำการใส่อัลกอริทึมในการควบคุมเองนะครับการันตีการประหยัดงานได้ 20%ปัจจุบันเราติดไปแล้วนะครับมากกว่า 30 อาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ครับเช่นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็มีอาคารอื่นๆอีกมากมายครับระบบของเราใช้ได้กับระบบปรับอากาศทุกชนิด ใช้ได้แม้กระทั่งส่วนของที่เป็น Luxury Condo Resident ในส่วนของระบบส่งน้ำต่างๆครับใช้ได้หมดเลย
4, 3, 2, 1. Begin.
สำหรับผลิตภัณฑ์ของทีมสกัดเก่งของเรานะครับก็จะเป็นชุดสกัด DNA สำเร็จรูปนะครับโดยเราจะแตกต่างจากชุดสกัด DNA ในท้องตลาดก็คือว่าของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องอาศัยเครื่อง centrifuge ในการสกัด DNA เพียงแค่เติมตัวอย่างลงไปนะครับแล้วก็เติมน้ำยาของเราเขย่าเบาๆครับ DNA เนี่ยก็จะเกาะอยู่บนเม็ด bead นี้แล้ว ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้เนี่ยเราก็ทำการชะ DNA ออกมาใช้ครับผมด้านการศึกษานะครับถ้าเกิดว่าชุดสกัด DNA เนี่ยมีราคาที่ถูกลงพึ่งพาเครื่องมือชั้นสูงน้อยลงเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆนะครับสามารถเข้าถึงการทำแลบในห้องปฏิบัติการในโรงเรียนนะครับได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ในด้านการแพทย์นะครับเมื่อต้นทุนของการสกัด DNA ลดลงนะครับการตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับการสกัด DNA เนี่ยมีต้นทุนที่ถูกลงนะครับผู้คนก็จะเข้าสู่การตรวจวินิจฉัยได้มากขึ้นนะ อย่างเช่นในกรณีโควิดที่ระบาดใหม่ๆที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นได้ว่าชุดสกัด DNA ชุดสกัด RNA เนี่ยเป็นสินค้าที่ขาดในท้องตลาดเนื่องจากว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีผลิตในประเทศนะครับเราจำเป็นจะต้องทำการนำเข้า อันนี้ก็สะท้อนถึงความมั่นคงนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถผลิตชุดสกัด DNA ได้ขึ้นในประเทศนะครับก็จะทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องเหล่านี้ครับ
4, 3, 2, 1.
Hybrid Aerator ครับเรามุ่งมั่นครับที่อยากจะเข้ามาช่วยลดการใช้พลังงานในระบบบำบัดน้ำเสียครับตัวเครื่องเติมอากาศเนี่ยนะครับมีการใช้งานแพร่หลายอยู่ทั่วโลกนะแต่แบบเดิมๆเนี่ยมันกินพลังงานเยอะครับทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะเดินระบบบำบัดนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้โลกของเราแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่แตกต่างของ Hybrid Aerator เนี่ยนะครับคือเราไปเพิ่มประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียเนี่ยขึ้นมาอีกเท่าตัวลดค่าใช้จ่ายไปครึ่งหนึ่งและแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้โลกของเราร้อนน้อยลงนะครับ คือเราอยากจะเห็นภาคความร่วมมือจากภาครัฐสนับสนุนส่งเสริมเราให้มาใช้งานในระบบบำบัดน้ำเสียของที่สังกัดอยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรมมากขึ้นครับ
เราตั้งชื่อว่า EVN Solution เกี่ยวกับแพลตฟอร์มการบริหารการจัดการการชาร์จรถไฟฟ้า ซึ่งเราเป็นบริษัทแรกในประเทศไทยที่พัฒนาระบบตัวนี้ขึ้นมา เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของรถไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย เรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นกระแสที่จะมาเปลี่ยนแปลงเรื่องรถทั้งโลกเลยนะฮะแล้วก็ตัวสถานีชาร์จ เนี่ยก็จะเป็นตัวรองรับตัว charger เนี่ยข้างหลังมันจะมีตัวซอฟต์แวร์ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยแหละที่เป็นสิ่งที่เราพัฒนาชื่อ EVN ตัวนี้ฮาร์ดแวร์เนี่ยฮะก็ตัว charger เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับตัวรถไฟฟ้า มีการคุยนะครับเขาเรียก communication กับตัวรถรถแต่ละยี่ห้อกินไฟไม่เท่ากัน สถานที่หนึ่งอย่างเช่นห้างเนี่ยมีที่จอดรถเป็นพันคันนะครับในอนาคตเนี่ย ตัวรถไฟฟ้าก็จะโตขึ้นนะตามจำนวนรถไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้น มันจะทำให้เราไม่สามารถจะทราบได้เลยขณะนี้มันต้องการไฟเท่าไหร่นะครับพอเพียงหรือไม่นะครับตึกอาจจะเกิดไฟล่มได้เลย หรือว่ารถเนี่ยมีปัญหากินไฟมากเกินไป มันปล่อยไฟ supply มากไปรถอาจจะเกิดไฟไหม้ได้เหมือนกันนะครับมันเกิดปัญหานี้ในต่างประเทศบ้างแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่มันคุยกับรถเนี่ย มันก็สามารถจะ manage เรื่องพวกนี้ได้หมดเลยนะครับรถบางแบรนด์เขาอาจจะทำโปรโมชั่นจอยว่า เขาสามารถจะมาชาร์จ กับห้างนี้ในราคาพิเศษหรือฟรีเลย นะครับพวกนี้โอเปอเรเตอร์จะเป็นคนกำหนดแล้วก็จอยไปในแพลตฟอร์ม
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับที่จะต้อง ทำ Ecosystem ตรงนี้ให้สตาร์ทอัพเกิดได้ ทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นจะเป็นหนึ่งในบทบาทที่จะเร่งเร้าทำให้ Ecosystem นี้ให้เกิดให้ได้ครับ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ ซึ่งก็น่ายินดีทางภาคเอกชนที่วันนี้ก็บอกกับผมว่าเขามีเงินทุนที่พร้อมจะสนับสนุน
บรรยากาศของงาน Startup Connect วันนี้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับเพราะว่าได้ทำตามเจตนารมณ์ก็คือเป็นการ Connect ระหว่าง Startup กับแหล่งเงินทุนต่างนำทรัพยากรและจุดแข็งของตัวเองมาเจอกัน ในฐานะที่เป็นภาคธุรกิจไทยเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือการ empower คนผ่านทางการใช้เทคโนโลยีนะครับในการต่อยอดองค์ความรู้เก่าเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ ในขณะเดียวกันทางฝั่ง ECG Research เองนะครับซึ่งเป็น VC ที่ทำงานทางด้านการลงทุน โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านสังคมเนี่ยกระบวนการ empowerment ก็เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุดนะครับโดยเป็นการทำงานผ่านทางการลงทุนเพื่อสร้าง return on investment นะครับมีลักษณะเป็น stabilization fund ถ้า engine 2 อันมันติดขึ้นมานะครับทั้งในเรื่องของการลงทุน และในเรื่องของการเป็น maker เรานับวันรอสังคมไทยที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขทุกคนในประเทศชาติมีความสุขได้เลยครับ อันนี้จากหัวใจส่วนตัวเลย